dr ซ้ำอะไรนะ dr ซ้ำ dr ซำมิ้วไม่ได้ครับ dr d ใช้ก็มิ้วไม่ได้ต้องใช้ dr ลูก dr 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 x dr ซ้ำซำอะไรนะ Some eggs ได้ครับแล้วก็ There There is there is some, some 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 มซัมได้ดูไปได้ครับต่อไป there are some strawberry strawberries strawberries there are some strawberries there are ยี่สิบห้ ทั้งเดทั้งอทั้งอาทั้งอีอะไรไเดย์เลยนะเดอันเดอีสเดอีซินเดอีซินิวดเดเออใช้แอมซัมกัแอนนี่เหรอซัมรับพูดจิเูดไหมเดอีซินซ m อืมอีสินปฏิเสธต้องใช้เดอีสเดอีซิน เอ็นยิ้วอ่าเก่งมากอ่าต่อไปพูดเลยครับามเอ็กซอ็กซ์อ่าเดอินเออซัเอนี มิวไม่ได okay. ้พ่อป้าอเบอาซัมเอ๊ะเบรเอ๊ะเบรยิซึนเอลี่มิมิโอเคตเอาซัมิิิสเด้วยิกิตเยิซนเอ สิเอิมได้เาไปามาต่อเอาซัมแพทำไมอด้วย R ซัมพไม่ใช่ R ถูกต้องซัมแพะซัมแพะขี้ก้าถูกต้องอีาเห้นเอาอปยคนึงมีอันหนึ่งปยคแลยอี เอดมมออีซัม er, uh, มิลล์ er, uh, มิลล์ m ิลคได้ไปดออาเอ็กซัมเนี่อ๋ออาซัมเดอเดออาซัมเอ็กเตอมด้วยทำม่อาซั er, uh, ามเอ็ก่าไปเดออีซัม There isn't any. There There isn't any. milk. Milk. There isn't any. There a. some, some uh, There There is, There is any. เดออิซซัมเอมมี่ซัมมิวซเอซัมมิวาลอะไรนะถ้าปฏิเสธเดออใช้ซัมได้ใช้อันนี้ไม่ได้เพราะเราใช้เดออิซึถ้าคนละอันถ้าถ้าปฏิเสธถ้าอซึใช้เอันนี้ถ้าถ้าอีใช้ซัมแยกกันลูกทำไมจะเลือกอะไรเด Are are have leg There are some eggs. There, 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 <coughs> there are some, there is some milk. there are some strawberry. There is some milk. <coughs> there are some

มันอ no. no the ีซินแปลว่าไม่มีใช้เอใช้กับเอนี่ห้ามใช้ซ้ำเอนี่ิวเราพูดเต็มประโยคพูดใหม่เดดดี่ดดด ใช้ก็อานูกปฏิเสธใช้อานเออาซัมเห s อ m อ่าซัม s u ดอาซัมซัมอะไรมิวนะต้องเลือกอันที่เติมเอสเออาใช้ก็เติมเอสเติมอะไรเออารซัมมิวมันเติมเอสไม่ได้ห้ามใช้เออาซ ่อไปเดอิสต่อไปเดอิสต์อ่ะเดอิสต์พูดแล้วอันเดอาโม่พูดสองประโยคเดอาเดอิสต์มามเดอิสต์เดอิสต์นะปฏิเสธนะเดอิสต์เอ็นนี่เอ็นนี่เอ็นนี่เลือกที่ไม่เต็มเลย อันนี้ไม่เติม e ได้ิ i l k ได้เอาต่อไปมาครับ d a d a e มิ d ค์เดอ k d e อีซึนหรืออีสอีสอีสใช่นะเดอีซั e นเดอเอีสหรืออีเลือกเอาเดอีสนะซึนไม่ต้องมีต้องเอาอย่างเดียวเดอีสต่อไปซัมหรือเอนี่ทำไมต้องใช้เอนี่ล่ะถ้าอีใช้เอนี่าต่อีใช้ซัมเอาเลยไหนเดออีซึน There There oh. เดออิสุนต้องใช้กับเอนี่เดออิสุนเอนนี่ไปต่อไปมาพูดก่อนเอาพูดกันแล้วเลยอาพูดตรงนี้พูดตรงนี้เด e อาร์ซ uh, ัมเอ็กเด h e ิสซัมมิ e มิ l มิลเอ็กซ์ก่อนเอ็กซ์เดออาร์เด e อาร์ซัมเอ็กซ์ để yên some milk. thơm are some... thơm are some eggs. There are some eggs. thơm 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 some thơm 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 some. there are some strawberry there there isn't any milk เ่อนนี่ milk ไม่ได้แต่อีใช้กับซัมถ้า isn't ใช้กับ a อ y นี่้เลือกเอาก็พูดไงเอ็ e อีสินเ t h e อี i s นแอนนี่ milk เก่งมาก there is any milk there is ใช่ Any ไม่ได้ต้อง eat some some milk อ่าใช่ถ้า eat ใช่ก็ a อ้นี่อ่า there are some egg s there is any milk เก่งมาก there are some egg there e a some milk some egg there is something there are some Eh, there are some Mani. h ฮ h there are some strawberry there is some milk Hah? ฮะอ๋อจะเดอะอะไรนะเด r e ไม่ใช่ดีเ r e There are some milk เอ้ยเด e ะ are some eggs eggs There is some milk. ได้ถูกต้องครับ. There are some eggs. There is some milk. ได้. There are some stable. There. There is. There is some some. There. There is. There is some milk. อ่า. Yeah. Yeah. There are some eggs. eggs. There t h e r e is a milk t h e r e is a t เอ they eat some milk milk cup t h e r e is some egg they are some t h e r e a some e g they are some egg t h e r e is some milk ได้ได้ก็ไปก็คำบูมาเมื่อเลยอ่ะอ้ะฮ่าพูดเลยครับ t h e r e are some egg egg ไปอีซัมมิวไปดูที่ประตูหลังดูขยะได้ไหมจะเปิดไปไปดูประตูหลังแด้ออีกสามเอส